นายกกับพรรคร่วมรัฐบาลนายกกับผู้มีอำนาจในพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลขัดแย้งกันถึงขั้นอยู่กันไม่ได้ไหมนี่แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือที่เขาต้องยุบสภาบางทีก็เกิดจากไม่ใช่ความวุ่นวายในสภาเท่านั้นมันเกิดจากเสียงเรียกร้องของประชาชนการคัดค้านของประชาชนแล้วไม่มีทางออกจะลาออกก็ไม่รู้ใครจะเป็นแทนนายกก็ยอมยุบสภาหมดอำนาจในเสียงในสภาของตัวเองก็ต้องหายไปเพราะฉะนั้นในระยะใกล้ๆยังไม่ดูแล้วมันยังรัฐบาลเขายังมีทางออกทางเลือกปรับครม.จะ ปรับเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลอะไรยังมีหลายทางอยู่ แต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็มันก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่แน่นอน ไม่แน่ใจนะว่าโพลนี้สำรวจแล้วสามารถแทนความรู้สึกคนทั่วไปได้ไหมคงต้องมีทำโพลกันเพิ่มเติมแต่พอบอกว่ามีคนจำนวนมากพูดถึงการยุบสภาอยากให้ยุบสภามันก็พอเข้าใจได้อยู่บ้านเมืองมันกำลังเสียหายมากแล้วก็จากนี้ไปผมคิดว่ายิ่งวันคนจะยิ่งเห็นเห็นปัญหาคือสักสามเดือนมาเนี่ย สามสี่ เดือนมาเนี่ยเราอยู่กันด้วยการรู้สึกว่าทุกฝ่ายต้องร่วมกันรับมือกับโควิดให้ได้แล้วรัฐบาลก็พยายามเน้นเรื่องโควิดเน้นเรื่องตัวเลขต้องเป็นศูนย์ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมากและรัฐบาลก็ใช้อันนี้มาเป็นเครื่องมือในการโฆษณาว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จในการรับมือโควิดซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้คนก็ต้องบอกว่าชื่นชมรัฐบาลอยากให้รัฐบาลอยู่นานๆเพราะรัฐบาลนี้ประสบความสำเร็จโควิดเนี่ยมันมีผลทั่วโลกนะทุกประเทศมันมีผลไม่ใช่ต่อเรื่องผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิดเท่านั้นเอาแค่ว่าคนไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่า ต้องรอก่อนกลัวไปแล้วติดหมอก็กลัวติดจากคนไข้ก็เลย จะผ่าตัดหัวใจจะทำอะไรก็ต้องเลื่อนไปก่อนจนกระทั่งตายไปก่อนเวลาอันสมควรนี่ก็มีเท่าไหร่ไม่ได้สำรวจแต่มีแน่การศึกษาเปิดเทอมช้าไปเดือนเด็กก็เสียโอกาสเด็กยากจนไม่มีอาหารกินเศรษฐกิจเสียหายมากอันนี้คือกระทบคนเป็น ยี่สิบกว่าล้าน อย่างน้อยโดยตรงเนี่ยชัดๆเนี่ยยี่สิบกว่าล้านเป็นอย่างน้อยผลกระทบต่อครอบครัวต่อชีวิตจิตใจต่อความเครียดอีกหลายอย่างเรื่องเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลให้ความสนใจน้อยและล้มเหลว ในการดูแลทีนี้ก็ไม่ได้พูดกันชัดเจนว่าแต่ละวันเราก็ดูแต่ว่าตัวเลขเป็นศูนย์หรือยังเป็นศูนย์มากี่วันแล้วแต่เราจะไม่ค่อยมีคนพูดว่าเรื่องคนตกงานแล้วจะแก้ยังไงเศรษฐกิจไม่ดีจะแก้ยังไงก็มี แต่ละภาคส่วนก็พูดกันไปเสนอปัญหาแต่รัฐบาลไม่ได้ดูแลจัดการมาถึงจุดหนึ่งคนเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักแบบตัวเขาได้รับผลกระทบยังไงผลกระทบโควิดมันมีหลายด้านและมันมีผลต่อชีวิตคนนั่นเองเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนเพราะคนก็รู้สึกไอ้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ล้มเหลวแล้วมองเข้ามาเห็นพรรคร่วมรัฐบาลกำลังแข่งแย่งอำนาจกันเพื่อจะไปเปลี่ยนครม.ไม่ใช่เปลี่ยนครม.เพื่อจะแก้ปัญหาโควิดให้ดีขึ้นหรือแก้ปัญหาเศรษฐกิจหลังโควิดให้ดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นการแย่งอำนาจกันชัดๆในพรรคการเมืองเพื่อไปแล้วก็นำมาสู่การปรับครม.ซึ่งไม่มีทิศทางอะไรการจะใช้เงินงบประมาณอย่างที่เราคุยกันไปแล้วก็มีปัญหาไว้ใจไม่ได้ไม่มีทิศทางไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้เขาก็ต้องรู้สึกว่าเออแบบนี้รัฐบาลแบบนี้ไม่ไหวเสียงเรียกร้องการยุบสภามันเกิดขึ้นก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ผมคิดว่าความไม่พอใจต่อรัฐบาลความรู้สึกว่ารัฐบาลนี้บริหารต่อไปจะยิ่งแย่ประชาชนจะยิ่งเดือดร้อนเนี่ยนะครับจะมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนจากนี้ไปโควิดจะยังอยู่ตัวเลขเป็นศูนย์ไปก็ตามแต่ว่าที่ประเทศโน้นประเทศนี้ยังมี มันก็จะมีปัญหาว่าแล้วจะเปิดให้คนเข้ามาได้ไหมท่องเที่ยวจะมีได้ไหมก็คือยังยัง เท่ากับว่ายังไงเราก็ยังอยู่กับโควิดต่อปัญหาความเดือดร้อนต่างๆก็ยัง จะมีมากต่อไปเพราะฉะนั้นความไม่พอใจต่อการบริหารจัดการที่ล้มเหลวเนี่ยก็จะสูงขึ้นแต่ว่าถามว่าแล้วยุบสภาจะเกิดขึ้นเร็วไหมถ้าในความรู้สึกผมนี่การยุบสภาในกรณีของพรรคร่วมรัฐบาลแบบนี้จะเกิดได้ สองสาม สาเหตุ หนึ่งคือที่มาร่วมรัฐบาลถอนตัวไม่มีพรรคไหนที่จะอยากถอนตัว เพราะว่า กำลัง มีความสุขดีกับการดูแลกระทรวงสำคัญบ้างบางพรรคก็อ่อนแอเกินไปหรือมีปัญหาเองมากเกินไปจะไปถอนตัวตัวเองก็คงจะยิ่งแพ้การเลือกตั้งพรรคแกนนำคือพลังประชารัฐมีปัญหาภายในก็น่าจะพอมีการยึดอำนาจกันได้มันจะไม่เป็นความแตกแยกจนถึงขั้นนำไปสู่การยุบสภาก็เหลือว่านายกกับพรรคร่วมรัฐบาลนายกกับผู้มีอำนาจในพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลขัดแย้งกันถึงขั้นอยู่กันไม่ได้ไหมนี่แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือถ้าเราเทียบในอดีตที่เขาต้องยุบสภาบางทีก็เกิดจากไม่ใช่ความวุ่นวายในสภาเท่านั้นมันเกิดจากเสียงเรียกร้องของประชาชนการคัดค้านของประชาชนแล้วไม่มีทางออกจะลาออกก็ไม่รู้ใครจะเป็นแทนนายกก็ยอมยุบสภาหมดอำนาจในเสียงในสภาของตัวเองก็ต้องหายไปแล้วก็ต้องมีการตัวเองก็พ้นจากนายกแล้วมีการ ให้มีการเลือกตั้งใหม่อันนั้นต้องดูว่าสภาพทางการเมืองจาก ประชาชนเนี่ยประชาชนกับรัฐบาลเป็นยังไงก็คงใช้เวลานะเขามีพรกฉุกเฉินมาคอยกดไว้ด้วยมันก็จะยืดยืดเวลาออกไปแต่ว่าความไม่พอใจจะสะสมจนกลายเป็นการเคลื่อนไหวคัดค้านรัฐบาลถึงขั้นที่รัฐบาลอยู่ไม่ได้และต้องยุบสภาหรือไม่เนี่ยผมเข้าใจว่าก็คงต้องถ้าจะเกิดขึ้นก็ยังต้องกินเวลาต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นในระยะใกล้ๆยังไม่ดูแล้วมันยังรัฐบาลเขายังมีทางออกทางเลือกปรับครม.จะ ปรับเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลอะไรยังมีหลายทางอยู่ แต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็มันก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่แน่นอนบางทีมันปุบปับอะไรขึ้นมากลายเป็นต้องยุบสภาก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าถามว่าให้วิเคราะห์ว่าการเมืองแบบนี้เท่าที่เห็นเนี่ยมันจะปุ๊บปั๊บกันในเดือนสองเดือนยุบสภากันไปไหมก็ยังยังยังไม่เห็นเหตุปัจจัยเพียงพอ